ฮัลโหล สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมกันอีกครั้งนึงครับ ใน LINE เกมเศรษฐีนั่นเอง ก็ตอนนี้เซิร์ฟเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ บอกเลยว่าเซิร์ฟเปิดครั้งนี้มีทั้งข่าวดี และก็ข่าวอาจจะไม่ดีเล็กน้อย แต่ส่วนใหญ่ขอให้เป็นข่าวดีแล้วกันเนาะอ่ะ เราก็ต้องมารู้กันนะครับว่าพออัปเดตเซิร์ฟใหม่เนี่ยแผนที่ใหม่เข้ามาเนี่ย ก็อาจจะมีแผนที่ใหม่เนาะมีโหมดใหม่เข้ามา แต่อันนี้ก็คงทำให้เพื่อนๆไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่ แต่สิ่งที่ตื่นเต้น หลายๆคนก็คงจะรู้นะว่านั่นก็คือตัวละครที่เข้ามากับแผนที่นะครับ นั่นคือน้องคิมูนนั่นเองอ่ามาสองเวอร์ชันเนาะเป็น อีโว กับตำนานนะครับเป็นตัวละครประจำเดือนธันวาคมนี้นะครับอ่าแต่ก่อนจะไปดูคิมูนเรามาดูบูมหนูยิ้มก่อน เออ เอาจากน้องตัวเล็กๆไปก่อนเนาะบูมหนูยิ้มนะครับเอฟเฟกก็คือเมื่ออ่ะสระเอตกนะ เมื่อฝั่งตรงข้ามก่อสร้างนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยิงระเบิดตามใจชอบนะครับอ่าแล้วก็เมื่อฝั่งตรงข้าม warp นะมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะที่จะขโมยความสามารถแล้วก็ เมื่อตกพื้นที่ของตัวเองนะครับชาร์จโล่นะครับสองขั้นนะครับมีโอกาสชาร์จ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ระเบิดตามใจชอบคือปวดมากก็คือป้ายสีอืมอ่าส่วน skill ต่อมานะครับเมื่อก่อสร้างพื้นที่ของฉันนะคะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปยังอัปเกรด landmark และย้ายไปยังหัวมุมหรือพื้นที่พิเศษนะครับเมื่อไม่เติบโตแสดงผล ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้กล่อยไปหน่อยอะ จี เอ็ม น่าจะเพิ่ม skill ให้เยอะกว่านี้หน่อยนะ ปกติตัวละครอ่ะเขามีสี่ความสามารถกันนี่เพิ่งจะมีแค่สาม อัปเกรดหน่อย อืมอ่ะต่อมามาดูที่คีมุนนะครับสองตัวนี้นะครับความสามารถเหมือนกันเนาะต่างกันที่รูปร่างนะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์นะอ่ะมาดูที่ตัว Evo นะครับตัว Evo นะครับทุกครั้งที่ทอยเต่านะครับมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับชาร์จโล่ซูเปอร์นะครับโดยโล่ซูเปอร์นี้จะเป็นโล่สีทองนะครับสามารถการการขังกงไม่ว่าจะเป็นการขังกงจาก minion การขังกงจาก ปืนกักขังหลุมดำ debuff ทุกอย่างเลยกันได้หมดนะครับอ่าชาร์จได้สูงสุดสองขั้นเนาะแล้วก็ ถ้าไม่แสดงผลเติบโตทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อทอยเต่าผ่านฝั่งตรงข้ามนะครับมีโอกาสที่จะเตะเขานะครับไปยังพื้นที่ของฉันเนาะโดยสามารถเลือกเดินหน้าถอยหลังได้นะครับถ้าเกิดเลือกเดินหน้าถอยหลังแล้วออก นะครับก็คือเตะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโอกาสอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะเท่ากับ ปืนหมัดสวิตแบบ dark เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะส่วนความสามารถต่อมานะครับก็คือเมื่อทอยเต่าผ่านฝั่งตรงข้ามนะครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้เอฟเฟกต์หัวใจเต้นแรงนะครับอ่าหน้าแดงทุกทีเลยเป็นเอฟเฟกต์ที่เป็น signature ของคีมุนนะครับก็คือ ถ้าเราทอยผ่านเนี่ยมันจะเป็นรูปเท้าแมวเออแล้ววิธีใช้ก็คือให้เราไปตกเมืองไม่ว่าจะเป็นเมืองเราหรือเมืองฝั่งตรงข้ามเนาะโดยถ้าไปตกแล้วเนี่ยก็จะทำการขโมยเงินนะครับคูณสี่จากค่าผ่านทางนั้นอ่าคิดไม่ออกอาจจะงงสมมุติว่าเมือง A มีค่าผ่านทางอยู่ สิบ เอ็ม ถ้าฝั่งตรงข้ามติด debuff หัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกทีแล้วแล้วเราไปตกเมือง สิบ เอ็ม นั้นก็จะขโมย marble ของฝั่งตรงข้าม สี่สิบ เอ็ม อ่าแต่ถ้าฝั่งตรงข้ามไม่มีเงินจ่ายก็สามารถใช้การนางฟ้าได้แต่ถ้าไม่มีเงินจ่ายอีกก็กู้เงินแต่ถ้ากู้เงินแล้วยังไม่ชนะอีกก็ล้มละลายไปเลยนะครับอ่า แต่ว่ามีข้อแม้อยู่นะ อยู่ตรงที่ว่า ถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามไปตกเมืองที่มีพายุทราย ค่าผ่านทางลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สมมติโดนพายุทรายใช่ไหมเมือง สิบ เอ็ม ลดเหลือ ห้า เอ็ม ก็คูณสี่เข้าไปก็เพิ่งจะ ยี่สิบ เอ็ม เออ หรือว่าเป็นเมืองที่เป็นพื้นที่ฝันร้ายหรือพื้นที่ที่โดนตัดไฟเนี่ย อันนี้ก็จะค่าผ่านทางเป็นศูนย์เลยไม่นับนะครับ โอเคเนาะ โอเคนะครับ แล้วก็เมื่อเริ่ม turn นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหาะเหิน อ่า แล้วก็ทุกครั้งที่ทอยทอยโอกาสนะครับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะนำสิ่งติดตั้งออกก็คือทำลาย everything jingle bell บอกเลยว่า everything jingle bell จะโดนทำลายทิ้ง ไม่ว่าจะเป็น รังมังกร ฟองสบู่ ผีเสื้อ ลูกไฟ โดนทำลายหมดเลยเนาะ แล้วก็เมื่อฝั่งตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์กนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้รับแลนด์มาร์กเพิ่ม เฮ้ยแก เกาหลีมีความสามารถนี้หรือเปล่า มีมีโดนในตัว รู้สึกว่าไม่มีนะ อู้ อืม อ่ะส่วนตำนานนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเปอร์เซ็นต์มาเนาะจาก สี่สิบ เป็น สี่สิบห้า เนาะ เลือกทอยหน้าหลังก็เหมือนเดิมนะครับ เจ็ดสิบห้า แต่ว่าที่ peak สุดคือหัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกสีเพิ่มมาเป็น แปดสิบ แล้วก็ อ่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นำสิ่งติดตั้งออกนะครับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหาะเหินตอนเริ่ม turn เนาะ แล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อฝั่งตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์ค มีโอกาสที่จะได้รับแลนด์มาร์คเพิ่มเนาะ บอกเลยว่าใครทำต้องอัพตำนาน อ่า แต่ว่าความสามารถอะไรหายไป ถูกต้องความสามารถของเกล็ดหิมะนั่นเองนะครับ น้องมาอยู่ในรูปแบบของ costume นะครับ costume เนาะ costume อยู่ไหนอ่ะไปดูที่ costume หน่อยสิ สูตรภาพอัญมณีนะครับชุดแต่งกายอ่ามาสามเวอร์ชันเลยนะครับ ต่างกันตรงไหน ไม่ต่างกันนะครับ ต่างกันแค่ว่าแพ็กเกจที่ซื้อเนาะ เอาแบบธรรมดาก่อน ก็คือทุกครั้งที่ฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของตัวเองนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สร้างเกล็ดหิมะเนาะ เกล็ดหิมะคืออะไร ลูกไฟซาโฮ จบ ความสามารถคือลูกไฟซาโฮ เหมือนกันหมดเลย ทั้ง สามชิ้นเนาะ แต่จริงๆอะส่วนตัวเราชอบอันนี้มากกว่า เราชอบ costume เดิมอะเราไม่ชอบ costume ทหารเกียรติยศอะมันดูแบบ แปลกๆ <laughs> เออ อ่ะแล้วก็ถามว่ามันไอ้ limited edition หนึ่งสองเนี่ยมันต่างกันตรงที่ว่าถ้าเกิดซื้อ limited edition หนึ่งสองเนี่ยเขาจะได้ค่าอัญมณีคูณหกอะไรพวกเนี้ยมาด้วยเนาะพร้อมกับ costume ราคาก็แรงอยู่นะ นะครับ ก็ สำหรับตัวละครก็น่าจะประมาณนี้เนาะอ่ะไปดูที่วิธีการหากันดีกว่านะครับ วิธีการหาก็เดิมๆซ้ำๆนะครับ เป็นการเปิดแพ็คเนาะอ่าเปิดแพ็คโดยการตามหานี่เลย แม่สุนัขจิ้งจอกอาร์กติก กับลูกสุนัขจิ้งจอกอาร์กติก อย่างละ หนึ่งกับห้าใบนะครับ เพื่อมาแลกเป็นคิมูน แต่ถามว่ายากไหม ยากมาก หมานี่เราจะต้องหาเสื้อผ้าขนนะครับ แต่มันเป็นคือเสื้อเนาะถุงมือ เหรียญเกล็ดหิมะนะครับ แล้วก็เกล็ดหิมะนะครับ อย่างละสองอันเพื่อมาได้เป็นลูกลูกหมา ใช้ทั้งหมดเท่าไหร่ ถูกต้องใช้ทั้งหมดอย่างละสิบอันแน่นอนว่า A บวกหายาก และสุดท้าย กระท่อมน้ำแข็ง ห้าใบแลกเป็นแม่สุนัขหนึ่งตัว น่าจะหายากเหมือนกันเนาะโอเคเนาะก็ตามนั้นคีมุนก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นรางวัลเนาะ อ่าก็มีแพ็คกงแพ็คการ์ดมาส่งมาซื้อ ก็สามารถมาซื้อได้เนาะนี่มีของมาขายด้วย ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า กับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็ที่น่าหาคือใครมีกรก็ซื้ออันนี้ไม่มีกรใครมี costume เอ้ยใครมีจูน่าก็หาซื้อ costume จูน่าเนาะใครไม่มีก็ไม่ต้องซื้อ <laughs> โอเคนะอีเวนต์พิเศษนะครับ เล่นของ โหมดซูเปอร์บูมเนาะก็มีอะไรไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็มีจี้ครอบครัวเข้ามาใหม่เนาะก็เป็นจี้การป้องกันนะครับ ไม่มีอะไรน่าสนใจหรอกเออเพื่อนๆก็สามารถไปอ่านกันได้นะครับ ก็สิ่งที่น่าสนใจคือคีมูนแล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คืออ่าพาร์ทนะครับพาร์ทจะเปลี่ยนจากซื้อทุกๆครึ่งเดือนเป็นเป็นซื้อหนึ่งทีได้หนึ่งเดือนเลยนะครับ โดยเพิ่มเพชรมาทั้งหมดสามร้อยเพชรเนาะอันแรกได้แปดร้อยเพชรเลยเนี่ยเออเพิ่มมาแค่นั้นส่วนของ ของก็เปลี่ยนไปนะครับเขารีมาใหม่แล้วนะครับ ก็คืออ่าจี้นะครับก็มีจี้แปลกๆใหม่เพิ่มขึ้นเนาะแต่ว่าเดาว่าก็ได้สามอันล่างแน่สี่อันล่างแน่นอน ถ้าโชคดีหน่อยก็อาจจะได้อันบนๆนะครับ ส่วนตัวละครเหรอ อืม <laughs> คือว่ามีอยู่ทุกตัวแล้ว เออตัวละครก็ตามนี้นะครับ ก็มีตัวละครใหม่เข้ามาเนาะสำหรับอาพาร์ทเนาะแล้วก็มีบัตรผ่านเกียรติยศอันนี้ทำอะไรได้อะสุ่มความสามารถสุดฮิตหรอ อืม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไรแหละ เออ ไปดูความสามารถสุดฮิตหน่อยหน่อยดีกว่านะครับ ดูซิว่ามันมีความสามารถอะไรใหม่ขึ้นมาไหม อืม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 ความสามารถเสริมจากอีเวนต์เสียงเกียรติยศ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 เลื่อนลงไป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  อ่ะแต่เกียรติยศมีอะไรบ้างเนี่ย อืม มีติดตั้งหลุมดำแล้วคูณเมืองด้วยอันนี้น่าสนใจ เออติดตั้งหลุมดำแล้วคูณเมืองไหมไม่มีนะครับไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่เลยแสงเกียรติยศอันใหม่มาก็เฉยๆอะอยากได้แบบ เมืองคูณสองสี่แปดมากกว่าเนาะ โอเคโอเคก็แสงเกียรติยศก็ข้ามไปนะครับแล้วก็มีกิจกรรมนะครับ login ลับเนาะรู้สึกครั้งนี้จะไม่มีกิจกรรมเชิญเพื่อนใช่ไหมรู้สึกว่าน่าจะใช่ เอ้ยนี่ไงยังมีกิจกรรมเชิญเพื่อนอยู่นี่ไงเล่นแผนที่โดน master แล้วก็เล่นโดยใส่โค้ชเชิญเออเราเชิญเพื่อนซูเปอร์บูมก็มาวนรับเพชรตรงนี้ได้เนาะก็มีกิจกรรมตรงนี้แล้วก็มันต้องให้เปิดใหม่ตลอดเลยกิจกรรม login รายวันนะครับ login รายวันก็ตามนี้เลยอุ้ยมีหมวกเนี่ยหมวกตุ๊กตาคริสต์มาสเนี่ยน่าจะเป็นหมวกอะไรหมวกสาบหรอ อืม ส่วนตัดการนี่ไม่เคยเอามาแจกเลยเนาะ <laughs> อ่ะอ่ะจบจบจบกับกิจกรรมพวกนั้นนะครับต่อมามาเรามาดูกันที่วิธีการตามหาคีไม่ใช่ <laughs> วิธีการตามอัตราการสุ่มของน้องคิมุนกันดีกว่านะครับเออ อัตราการสุ่มนะครับบอกแล้วนะครับว่า กระท่อมน้ำแข็งออกยากแล้วก็ ผ้าขนหนูเฮ้ยผ้าขนออกยากนะครับ ก็กระท่อมน้ำแข็งอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าแปด นะครับ ส่วนผ้าขนหนูอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็สามารถนำมารวมแบบ fix ได้นะครับ ถ้านำ A รวม A เนาะ แต่ว่าจะต้องเป็นของแบบเดียวกันเนาะ ไม่สามารถสลับของได้ ไม่สามารถเอาถุงมือไปรวมกับเหรียญน้ำแข็งได้ ต้องเป็นถุงมือรวมกับถุงมือ แล้วก็เหรียญเกล็ดน้ำแข็ง เอ้ย เหรียญเกล็ดหิมะรวมกับเหรียญเกล็ดหิมะ หรือว่าเกล็ดหิมะรวมกับเกล็ดหิมะนะครับ ไม่สามารถเปลี่ยนได้เนาะ ก็จะมีตัวละครตามนี้เลยได้แน่ๆ หมาป่าทมิฬลีมาร์เมอร์คิวรีซีโร่นะครับ ส่วนตัวละครบนๆก็อธิษฐานเอาเด้อ อืม ก็ประมาณนี้นะครับ อ้าว แล้วก็มีลูกเต๋าใหม่มาด้วยนะครับ ลูกเต๋า ลูกไก่อนุบาลกุ๊กกุ๊กนะครับ ก็ไหนๆก็มาแล้วก็กดซื้อเข้าไปเลยละกันเนาะ อ่ะเรียบร้อยนะครับ ซื้อลูกเต๋าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่าลืมมาซื้อกันด้วยเนาะ ก็สำหรับ อีเวนต์การอัปเดตทั้งหมดทั้งมวลก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับโหมด Super Bloom กับแผนที่โดน Master เนาะก็เราเคยเราทำคลิปสอนเล่นไว้แล้วเนาะถ้าเกิดใครยังไม่ไปดูก็สามารถไปดูได้เดี๋ยวจะแปะ ตัว ไอ ได้บนขวามือเอาไว้ให้เนาะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้แปะก็แสดงว่าเราลืมเออไปหาดูได้เนาะในช่องของเราเราทำไว้แล้วก็สำหรับการอัปเดตทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับส่วนคลิปการตามหาน้องคีมูนมาแน่นอนก็อย่าลืมรอติดตามชมกันด้วยนะส่วนถามว่าจะทุ่มทุนกับงานซื้อ costume ไหมก็ต้องคิดซิคิดซิกันก่อนนะครับโอเคเนาะสำหรับนี้ไปแล้วบ๊ายบายถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับช่องของเราด้วยนะครับไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บ
เอาไปเลย เอาเอาไปเลยเอาไปเลย
เชิดอย่ามาเก่งกับกูนะปลาทอง มึงรู้จักไหมคำว่าเชิด